สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับ ทุกทุกท่านกันเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันเนาะสำหรับในที่ในคลิปนี้กันแล้วนะครับเนาะสถิติก็เข้ามาห้างวดติดนะครับสำหรับในที่ในส่องปกสลากนะครับ ตัวเลขก็อยู่ที่หน้าปกนั่นแหละนะครับ เหลือแค่ว่าจะดูตรงจุดไหนนะครับ ดูแบบว่าอ่านใจทางกองสลากออกหรือเปล่า ว่าเขาจะเอาในจุดไหนมาออกนะฮะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ใครชอบนำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็พยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนนะครับ ไม่ใช่ว่ากดเลื่อนไปเลื่อนมาเสียเวลาดูไม่กี่นาทีนะครับสำหรับในสองในปก สลากเนี่ยนะครับ ผมก็ส่องประมาณสัก สองวันนะครับเนาะใช้เวลาส่องสองวันแต่แต่ไม่ใช่ส่องส่องทั้งวันนะฮะก็แบ่งเวลามานะครับอ่ะเสียเวลาดูไม่กี่นาทีนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มาดูสำหรับในปกสลากล่าสุดก็เป็นชุมชนนะฮะชุมชนห้วยไร่เนาะเออทีแรกเห็นนี่นึกนึกว่าเป็นนะครับของพ่อใหญ่กองห้วยไร่นะครับเนาะไม่ใช่นะฮะชุมชนห้วยไร่นี่ก็เป็นนะครับเพชรบูรณ์นะฮะเนาะผมจะออกเสียงเป็นเพชรบุรีเพชรบุรีนะครับเนาะเพชรบุรีเพชรบุรีตลอดเลยนะเพชรบูรณ์นะครับอืมเพชรเพชรเนาะอ่านะครับเนาะเอ้านะครับนั่นแหละก็จะมาส่องดูนะชุมชนห้วยไร่นะครับ ซึ่งอาจจะเกี่ยวกันกับข้อมูลนะครับ ถ้าเกี่ยวกันกับข้อมูลเนี่ยนะครับ ก็ห้วยไร่เนาะห้วยไร่นี่ก็จะเลขที่นี่สองศูนย์หนึ่ง นะครับหมู่ห้าเนาะอ่าไปรษณีย์นะฮะก็จะเป็นในที่ในหก หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะครับ ส่วนเบอร์โทรนะครับเอาแค่ตัวท้ายแล้วกันนะฮะเบอร์โทรก็จะเป็นในที่ใน เก้าแปดหนึ่งหก อ่านะฮะเนาะเก้าแปดนะเออนะเนี่ยนะครับมันชอบออกก่อนนะฮะชอบมาออกก่อนนะฮะสำหรับในปกสลากนะฮะก็ซึ่งผมทำคลิปปกสลากก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับที่ปกล่วงหน้าเนาะปกล่วงหน้าคาดการณ์ว่าน่าน่าจะเป็นปกนะครับน่าจะเป็นปกเกี่ยวกับนะครับยาเสพติดนี่แหละเกี่ยวกับปปสนะครับหวังว่าจะเป็นปกแบบนั้นนะครับเพราะว่าก็ลงให้ไปแล้วข้อมูลนะฮะเนาะอ่ะนี่ก็จะเป็นในนะครับสำหรับในที่ ที่อยู่นะครับเนาะอ่ะเผื่อบางท่านอาจจะนำไปจับนำไปซื้อนะครับเนาะอ่ะซึ่งปกงวดนี้นะครับแปลกกว่าในทุกๆงวดนะครับเนาะเนี่ย จำนวนคนอยู่หน้าปกนะครับปกติจะมีอยู่สองคนสามคนสี่คนห้าคนเนี่ย แล้วก็มีเยอะๆเนี่ยนะฮะ แต่ในงวดนี้มาแปลกนะครับมาที่ในคนเดียวนะครับซึ่งมันจะเป็นเลขไหนไปบ้างผมว่ามันน่าจะออกนะฮะเลขแปลกๆหรือเปล่าหรืออาจจะอ่ะคนนึงคิดง่ายๆเลยผู้ชายคนเดียวมีหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่ง เนี่ยหนึ่งหนึ่ง นะครับเนาะอืมก็เคยออกหนึ่งหนึ่งอยู่นะครับสลับในปกชุมชนเนี่ยนะครับจำได้ว่าออกสี่ สี่ หนึ่ง หนึ่งล่างนี่ก็จะเป็นในที่ในเก้าสองนะครับเนาะอ่า ในงวด หนึ่งกุมภาหนึ่งกุมภาปีหกหกนะครับครั้งนั้นเนาะอืมก็เพิ่งออก ออกเลขเบิ้ลสองครั้งเนาะถ้าจำไม่ผิดนะฮะมีหนึ่งหนึ่งแล้วก็เก้าเก้านะครับ เนาะเลขเบิ้ลนะครับ เนาะแล้ววันนี้ก็ไม่แน่อาจจะ เนาะมันก็หายเลขเบิ้ลไปนานแล้วนะครับก็ก็ลองนำไปจับแล้วกันนะสลับในเลขเบิ้ลที่เคยออกมาน่าจะอยู่สองตัวเลขนี่แหละนะครับสลับในที่ในบกชุมชนนะครับ บกชุมชนครั้งก่อนนะครับ ลงท้ายด้วยงองูไม่มีเลยนะครับเนาะส่วนล่าสุดนี่ลงท้ายด้วยเรือเรือนะเรือเรือเรือ รอรอเรือนะครับเนาะรอเรือลำดับที่ลงท้ายด้วยห้านี่แหละสองห้าหรือสามห้านี่แหละนะครับเนาะแต่ลงท้ายด้วยห้าอ่ะวันนี้น่าจะมีในที่ในเด่นห้า หกหรือสี่หรือเปล่าเพราะว่ามันจับแบบเนี้ยงองูนะครับครั้งก่อนงองูลำดับที่ศูนย์เจ็ดนะครับเนี่ยเนี่ยหกเจ็ดแปดไม่มีสักตัวเลยเนี่ยถ้างวดที่แล้วไม่มาแสดงว่างวดนี้นะครับจะมีที่เด่นสี่เด่นห้าเด่นหกนะฮะผมมั่นใจว่าต้องมีแน่นอนนะครับเนาะอืมนะถ้านะครับทางกองสลากเขาไม่ปรับ เปลี่ยนสูตรนะครับเนาะเออนะฮะเนาะฝากกองสลากด้วยนะครับงวดนี้ขออีกสักงวดนะครับเนาะอ่ะมาส่องดูในปกสลากนะครับก็เท่าที่ส่องดูเนี่ยนะครับเนาะอืมก็เห็นกล้วยเนาะ เห็นกล้วยนึกอะไรไม่ออกเลยนึกถึงคำว่ากล้วยกล้วยนะฮะเนาะอ่ารอบนี้นี่ ถูกหวยแบบกล้วยๆง่ายๆนะฮะเนาะซึ่งก็เห็นในตรง กล้วยแห้งนะกล้วยตากเนี่ยนะครับแม่นบ่ครับเนาะอ่านะ <laughs> น่าจะใช่นะฮะถ้าไม่ใช่ยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเข้าไปมองเข้าไปส่องนะครับมองมองมองอ่านี่ เห็นตรงนี้นะครับตัวใหญ่ๆเลยนะฮะนี่ ไม่รู้ว่าจะเห็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ เห็นเป็นตัวไหนตัวใหญ่ๆนะครับตัวใหญ่ๆตัวนี้เลยนะครับนี่ นี่ เนาะหรือใครเห็นเป็นเลขอื่นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับ เนี่ยเนาะชุดหนึ่งนะครับ อันนี้อีกชุดหนึ่งนะครับ อันนี้ชุดแรกนะครับหรือว่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะเนี่ยอ่าอ่าเขียนไว้ก่อนนี่ หรือว่าอันถัดไป จะเป็นแบบนี้นะนี่ ตรงนี้ก็ชัดนะฮะ จุดนี้ผมมาเห็นจุดสุดท้ายเลยนะครับทีแรกว่าจะเออพอแล้วเอาแค่นี้ก่อนแต่มาเห็นจุดนี้นะฮะมันก็เนาะชัดเจนเกินนะครับเลขนี้ เนาะอ่ะลองมาจับข้างๆตรงนี้อ่ะนี่ ลองมาจับตรงนี้ตรงนี้ก็อาจจะได้เลขนี้ก็ได้นี่นะครับ สาม สอง สี่ สี่ สอง สาม สาม สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ สามนี่ฮะนี่ในชุดตรงจุดนี้นะครับ ชอบก็ซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะฮะนี่ก็จะเป็นในส่องดูในตรงจุดตรงนี้นะครับตรงข้างๆกันเลยนะครับข้างๆตรงนี้นะครับก็จะเห็นเป็นเลขเด่นอยู่เหมือนกันนะครับตรงนี้ตรงน่าจะเป็น จี แอล โอ เนาะนะครับแต่มันพลิกมาอย่างเงี้ยนะฮะ พลิกมาอย่างเงี้ยเนาะอ่า เป็นเหมือนเหมือนเหมือนจะเป็นเลขห้านะชัดมากๆเลยนะครับ แต่มันเคยชัดแบบนี้อยู่นะฮะมันไม่ออกก็มีนะครับ เนาะในงวดที่เป็นเขื่อนนี่แหละจำได้เลยนะฮะเห็นห้าตัวใหญ่ๆเนี่ยไม่มาห้านะครับเนาะเนี่ย ห้าไหมห้ากับตัวไหนนะครับเนาะ ห้า ข้างๆนี่มันมันไม่ค่อยชัดเลยนะครับแต่เท่าที่ดูเนี่ย เหมือนจะเป็นในที่ ในเลขหก เนาะ ห้า หก สองตัดตัดนี่นะครับอ่ะสลับไปสอง ห้า สอง หก ห้า หก หก ห้านะครับก็ขอให้โชคดีนะฮะก็ดูไปแล้วนะฮะสองจุดเนาะอ่าดูไปแล้วสองจุดก็เหลืออีกจุดหนึ่งนะครับอืมไม่ต้องดูเยอะหรอกนะครับเนาะอืมคนจะถูกไม่ต้องไปดูหลายจุดนะฮะเอาน้อยๆเน้นๆแล้วกันนะครับนำไปตัด ส่วนในจุดสุดท้ายนะฮะจุดสุดท้ายท้ายที่สุดนี่ครับ แต่จุดนี้ก็อ่ะลองนำจับอ่ะอีกสักจุดแถมแถมนะครับแถมแต่มันออกยากนะครับเนาะ ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด เนาะแต่มันออกยากนะครับ ห้าเจ็ด ลองดูด้วยกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเลขสี่ได้นะครับ ห้าเจ็ดสี่เนาะตรงนี้แถมนะครับ อืมเจ็ดสี่ที่ออกยากเหลือเกินนะครับเนาะ อ่ะนำไปจับแล้วกันนะครับสลับในที่ในจุดนี้นะครับเนาะจุดนี้แถมแถมนะครับทีแรกว่าจะเอ๊ะตัดออกอ่ะก็กลัวมันออกแต่มันก็ชัดเหมือนกันนะฮะตรงในจุดนี้นะครับต่อไปจุดสุดท้ายท้ายสุดนะครับห้วยไร่ซึ่งเนาะอืมสะดุดตาตรงสีแดงนะแดงแป๊ดเลยนะจะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนนะ จะถูกหวยนี่ก็ต้องสีแดงๆนี่แหละนะครับเนาะอืมเหมือนที่ฝันนั่นแหละเขาบอกว่าฝันเห็นตัวแดงๆอ่ะสีแดงๆเลขอยู่กับสีแดงๆนะฮะถ้าลองหมุนหมุนเตียวเตียวเตียว เตียว อ่ะปึ๊บดูในจุดตรงจุดนี้นะฮะ จุดนี้จะเป็นเลข กลับหัวนะครับไม่ไม่ใช่กลับหัวนะครับมันมันเลขกลับหน้ากลับหลังสลับนะครับตรงอักษรตรงนี้เลยนะครับ ผมก็คิดอยู่เอ๊ะทำไมเขาเดี๋ยวต้องเปลี่ยนสีเนาะ ผมก็คิดอยู่เอ๊ะทำไมเขาเอาตรงเนี้ยมาบังไว้ประมาณเนี้ยนะครับเนาะ เนาะทำไมไม่เอาอักษรเนี่ยนะครับให้มันเห็นเต็มๆเหมือนกันเลยนะครับ เนาะ อาจจะมีอะไรซ่อนอยู่แอบแอบซ่อนอยู่นะครับในตรงนะครับตรงนี่แหละกระเป๋าใบนี้นะฮะซึ่งเท่าที่ผมเห็นก็คือ เลขสองนะครับสอง สองไหมนะครับหรืออาจจะเป็นในที่ห้า แต่ผมมองเป็นในที่ในสองมากกว่านะครับ หนึ่ง เก้า มันจะกลับหัวนะครับไม่ใช่กลับหัวดิมันเป็นพลิกถ้าพลิกมาอย่างนี้ก็อ่ะเผ็ดสิครับอ่ะพลิกอ่ะคนละพลิกเนี่ยก็จะเป็นสอง สองหนึ่งเก้าศูนย์เนี่ย เนาะ อืมอ่ะลองลองนำไปจับนะครับ ซื้อบนดูแล้วกันเนี่ยสามตัวใช่ว่ามัน น่าจะเคยออกแล้วเนาะหนึ่งเก้าศูนย์หรือเปล่าหนึ่งศูนย์เก้าหรือเปล่าในปีนี้นะครับเพราะว่าปีนี้นะครับระวังเลขเดิมไว้แล้วกันนะครับก็เลขก็มีโอกาสนะครับที่จะออกเลขเดิมแต่ไม่รู้ว่าเลขเดิมเนี่ยจะเป็นเดิมของในงวดไหนนะครับเนาะเออเดิมงวดที่แล้วหรือเปล่านะฮะออกนะครับออกศูนย์สามแล้วก็แปดเก้านะครับเนาะเออนะศูนย์สามก็ออกสองรอบแปดเก้าก็ออกสองรอบหรือเปล่าปีนี้นะครับเนาะเลขเดิมจับเลขเดิมนะฮะในนี้นี่ก็จะเป็นในที่ในจุดสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับในที่มาส่องมาซูมปกสลากนะครับล่าสุดหรือใครเห็นเป็นเลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับชอบก็นำไปจับนำไปตามนำไปซื้อนะครับสลับในที่ในสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะอ่ะก็ลองลองนำไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในชุดสรุปกันได้นะฮะเนาะส่วนในสูตรปกสลากบางท่านก็ไม่เห็นไม่เจอคลิปนะฮะอ่ะเดี๋ยวยังไงได้ดูกันอีกนะครับสำหรับในที่ในสองปกซึ่งลายเซ็นนะฮะลายเซ็นมันก็ มันเหมือนกันอยู่แต่มันไม่ออกแล้วนะครับหลังๆเนี่ยลายเซ็นเหมือนกันนะครับก็ไม่ออกนะครับหลายๆงวดเลยนะครับไม่ใช่ว่า งวดเดียวนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวตรงลายเซ็นก็เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวพอนิ่งๆให้มันเงียบๆก่อนเนาะ <laughs> ให้ทางกองสลากเข้านี่ก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาส่องกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับแต่แต่ แต่ตรงนี้เนาะอืมเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเนาะ นึกถึง นะครับประตูบ้านเกิดผมเลยนะครับร้อยเอ็ดนี่เนาะเออเนี่ยเนี่ยมองเห็นไม่รู้ว่าเป็นเป็นรูปอะไรไม่รู้นะเนี่ยเนาะ อืมอ่ะโอเคนะฮะสรุปนะครับทั้งหมดเลยแล้วก็สำหรับในปกสลากนะครับล่าสุดส่องให้ดูเห็นเห็นชัดๆแล้วนะครับยังก็สถิติก็เข้าห้างวดติดนะยังไงก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับสำหรับในที่ในงวดนี้แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ